จากหลักฐานทางโบราณคดีเชื่อได้ว่าเมื่อ สี่พัน ปีที่แล้ว กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิเช่น มอญลาวเขมรไทย ล้วนมีบรรพบุรุษร่วมกัน กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดวัฒนธรรม และความเชื่อหลายอย่างคล้ายๆกัน จนเมื่อชาติพันธุ์ต่างๆเหล่านี้รับเอาอารยธรรมจากจีนและอินเดีย กลุ่มคนเหล่านี้จึงได้มีการผสมผสานวัฒนธรรม และความเชื่อดั้งเดิมของตนเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ จนกลายเป็นอัตลักษณ์ประจำเผ่าของตน และมีเรื่องเล่าประจำกลุ่มสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องเล่าพื้นบ้านตำนานพงศาวดารและพิธีกรรม จึงเป็นหลักฐานสำคัญอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ทุกกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้มีใช้เหมือนกัน หรืออาจจะแตกต่างจากกันไปบ้างตามบริบทของท้องที่ เรื่องเล่าที่ปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้ว จะมีลักษณะเป็นอุดมคติ มีความหมายในทางนามธรรมมากกว่ารูปธรรม ซึ่งในแต่ละสังคมได้นำเอาเรื่องเล่าดังกล่าว มาใช้บอกเล่าเรื่องราวของบุคคลสำคัญ เพื่อให้ง่ายต่อการบอกเล่าและสืบทอด เรื่องเล่านิทานตำนานส่วนหนึ่งจึงสร้างบุคคล อันเป็นสัญลักษณ์ของอุดมคติขึ้นมา โดยที่บุคคลดังกล่าวอาจเคยมีหรือไม่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ บุคคลดังกล่าวจึงถูกเรียกว่าวีรบุรุษ พญาโคตตะบอง หรือชาวลาวเรียกว่าท้าวศรีโคตร พระยาศรีโคตตะบองหรือศรีโคตร เขมรเรียกพระยาตะบองขยุม เป็นตำนานเก่าแก่ที่แพร่หลายในไทยลาวและเขมร เรื่องเล่าปรากฏตั้งแต่ดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงประเทศลาว และในจังหวัดริมฝั่งขวาแม่น้ำโขง ตั้งแต่จังหวัดหนองคายไปจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีในภาคอีสานของไทย ลุ่มแม่น้ำน่าน จังหวัดพิจิตรลพบุรีภาคกลางของประเทศไทย และบริเวณเมืองพระตะบอง ประเทศกัมพูชา เรื่องราวของพญาโคตะบองปรากฏในพงศาวดารเหนือ ซึ่งรัชกาลที่สองโปรดให้พระวิเชียรปรีชา น้อย รวบรวมมาจากหนังสือหลายเรื่องที่มีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ยังปรากฏในนิทานประจำถิ่นของชาวพิจิตรมาแต่โบราณ ในพงศาวดารเหนือสันนิษฐานว่าพญาโคตะบองเป็นกษัตริย์ชาวพุทธของชนพื้นเมืองลุ่มน้ำเจ้าพระยาก่อนตั้งกรุงศรีอยุธยา แต่พญาโคตะบองเทวราชของเมืองพิจิตรผู้ครองนครชัยวานน่าจะเป็นของพราหมณ์ เพราะปรากฏว่าตอนตั้งเมืองนั้น มีการเขนงและมีพิธีโลชิงช้าถวายพระอิศวรพระนารายณ์ ชาวพิจิตรเรียกว่าพ่อปู่ เชื่อกันว่าเป็นผู้ก่อตั้งเมืองพิจิตร ปัจจุบันรูปปั้นพญาโคตะบองประดิษฐานอยู่ด้านล่างของศาลหลักเมืองพิจิตร ในประเทศลาวได้สร้างอนุสาวรีย์พระยาศรีโคตะบองไว้ที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน ซึ่งอยู่ด้านหน้าของพระธาตุศรีโคตะบอง ซึ่งเป็นพระธาตุสำคัญ พระยาโคตะบองมีภาพสลักขบวนแห่ของคนเมืองละโวบนปราสาทนครวัด สำหรับเมืองพระตะบองหรือชื่อกัมพูชาว่าบัตตัมบอง หรือบัดดองบอง แปลว่า ตะบองหาย ก็มีตำนานที่ต่อเนื่องจากเรื่องพญาโคตะบอง ตำนานจากพงศาวดารเหนือ พญาโคตบองเป็นโอรสของพญาโคดมเชื้อสายพระมหาพุทธสาครผู้ครองอาณาจักรอยู่ริมเกาะหนองโสนตรงที่เป็นวัดเดิมปัจจุบันคือวัดอโยธยา พญาโคตบองเป็นกษัตริย์มีพละกำลังมากมีตะบองเป็นอาวุธคู่มือไม่มีอาวุธใดจะสังหารพระองค์ได้ วันหนึ่งโหรหลวงทำนายว่าจะมีผู้มีบุญมาเกิดในเมืองของพระองค์พระองค์จึงสั่งให้ฆ่าหญิงมีครรภ์เสียทั้งหมดจนโหรทำนายต่อว่าผู้มีบุญได้เกิดมาแล้ว พระองค์จึงสั่งให้จับเด็กทารกมาเผาไฟ แต่มีทารกผู้หนึ่งรอดเพราะพระภิกษุรูปหนึ่งไปพบเข้าจึงนำไปเลี้ยงไว้ที่วัดโพผีให้ ผ่านมาสิบเจ็ดปีทารกเติบโตเป็นหนุ่มแต่พิการเดินไม่ได้เพราะถูกไฟคลอกมือและเท้างอมาแต่เล็ก จะไปไหนก็ต้องลากเท้าเสียงดังแกรกๆคนจึงเรียกว่านายแกรก และมีข่าวลือว่าผู้มีบุญกำลังมาแล้วนายแกรกจึงพยายามไปดูผู้มีบุญพระอินทร์ได้แปลงตัวเป็นชายชราจูงม้ามาฝากไว้และบอกว่าจะไปดูแล้วกลับมาเล่าให้ฟัง ถ้าหิวข้าวก็ให้เอาข้าวที่ห่อไว้กินไป นายแกรกรออยู่นานจนหิวก็เอาข้าวมากิน เมื่อกินแล้วเกิดมีกำลังในห่อนั้นยังมีขวดน้ำมันอยู่ด้วย จึงเอาน้ำมันมาทาตัวแขนขาที่งอหงิกก็หายเป็นปลิดทิ้งจึงขึ้นม้าสวมเครื่องกุฏภัณฑ์ที่พระอินทร์มอบไว้ม้าก็เหาะมาที่พระตำหนัก พญาโคตบองเห็นก็ตกใจจึงหยิบตะบองขว้างใส่แต่พลาดไปตกที่เมืองล้านช้าง พญาโคตบองจึงหนีตามตะบองไปที่เมืองล้านช้าง ฝ่ายนายแกรกก็ได้ขึ้นครองเมืองโดยอภิเษกกับเชื้อสายของพญาโคตบองมีชื่อว่าพระเจ้าสินธพอมรินทร์ ฝ่ายพญาล้านช้างกลัวอำนาจพญาโคตบองจึงยกพระราชธิดาให้เป็นมเหสี แต่ใจก็คิดกำจัดอยู่ตลอดเวลาจึงสั่งให้พระธิดาสอบถามจุดอ่อนเพื่อจะหาทางฆ่าพญาโคตบองให้ตาย พญาโคตบองหลงกลมเหสีได้หลุดปากบอกความลับไปว่า ไม่มีอาวุธใดประหารพระองค์ได้นอกจากใช้ไม้เสียบทวารหนักเท่านั้น พญาล้านช้างจึงทำกลโดยทำการจับหลักไว้ที่พระบังคนเอาหอกขัดเข้าไว้ ครั้นเมื่อพญาเข้าที่บังคนจึงถูกหอกลั่นสวนทวารเข้าไป พญาโคตบองเสียใจที่เสียรุสตรีจึงหนีกลับเมืองตน พอมาถึงพระนครก็สวรรคต พระเจ้าสินธพอมรินทร์จึงจัดการพระศพและสร้างพระอารามณสถานที่พระราชทานเพลิงให้ชื่อว่า วัดศพสวรรค์ปัจจุบันคือวัดสวนหลวงศพสวรรค์ สำนวนเมืองพระตะบอง พระยาตะบองขยุงถูกเกณฑ์แรงงานไปตัดฟืนเพื่อมาทำเมรุให้กับเจ้าเมืองที่เพิ่งเสียชีวิตไปแต่ถูกจัดให้อยู่ฝ่ายอาหาร เมื่อเวลาหุงข้าวเมื่อข้าวจะสุกใช้ไม้สีดำคนข้าวทำให้ข้าวดำตะบองขยุงกลัวเพื่อนว่าจึงกินข้าวดำหมดหม้อและหุงใหม่ เมื่อสุกแล้วจึงแขวนหม้อข้าวไว้ที่กิ่งไม้พอเพื่อนๆมาจึงเหนี่ยวกิ่งไม้ลงมาเพื่อนำหม้อข้าวมาให้ พวกกลุ่มตัดไม้เห็นดังนั้นจึงคิดว่าอัศจรรย์นัก จึงกล่าวว่าน่าจะเป็นเจ้าเมือง หลังจากนั้นตะบองขยุงจึงได้นำพรรคพวกเข้ารบกับเจ้าเมือง จนเจ้าเมืองสู้ไม่ได้ จึงยอมยกเมืองให้กับตะบองขยุงเป็นเจ้าเมือง อีกตำนานเป็นสำนวนของกลุ่มล้านช้าง ท้าวศรีโคตรตะบองสาปแช่งเวียงจันทน์ไม่ให้เจริญรุ่งเรือง เป็นตำนานที่ถูกชาวลาวเล่าขานกันมาเป็นระยะเวลาช้านาน และเป็นตำนานที่ชาวลาวโบราณเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง สาเหตุที่ทำให้ท้าวศรีโคตรตะบองสาปแช่งเวียงจันทน์นั้น มีเรื่องราวเล่าสืบต่อกันมาดังนี้ กาลครั้งหนึ่ง เมืองเวียงจันทน์ที่กำลังเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน และมีอำนาจในแถบลุ่มน้ำโขงนั้น เกิดเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าได้มีช้างป่านับไม่ถ้วน เข้ามาบุกรุกทำลายไร่นาและสวนตลอดไปจนบ้านเรือนของชาวบ้าน ทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายเป็นอันมาก ว่ากันว่าช้างป่านั้นดุร้ายมาก ไม่สามารถมีใครปราบได้ เมื่อเป็นดังนั้นเจ้าผู้ครองเวียงจันทน์จึงได้ประกาศหาคนดีมาปราบช้าง ใครปราบได้จะพระราชทานเมืองให้กึ่งหนึ่ง พร้อมทั้งยกพระราชธิดาให้เป็นคู่ครอง มีชายหนุ่มคนหนึ่งรูปร่างล่ำสันผิวคล้ำหน้าไม่งาม แต่เป็นผู้มีวิชาเก่งกล้า มีอาวุธวิเศษ เป็นพระตะบองเพชร และมีวิชาในการบังคับช้าง ได้มาอาสาปราบช้างที่มาบุกรุก ในครั้งนี้ชายผู้นี้เดินทางขึ้นมาจากเมืองศรีโคตรบูรณ์ ชาวเมืองเวียงจันทน์จึงเรียกเขาว่าท้าวศรีโคตร เมื่อครั้งยังเป็นเด็ก เขาเป็นคนที่กินข้าวเยอะมากถึงกับกินครั้งละเจ็ดหม้อก็ไม่อิ่ม ทำให้พ่อแม่ทนเลี้ยงไม่ไหว จึงฝากให้ไปบวชเป็นเณรอยู่กับพระอาจารย์ที่วัด เขาเป็นคนซื่อจึงเป็นที่รักใคร่ของพระอาจารย์ และท่านก็ได้สั่งสอนวิชาอาคมต่างๆให้กับเขาจนหมดสิ้น เพื่อให้เอาไว้ใช้ในการป้องกันตัวเอง ครั้งหนึ่งไม่มีชาวบ้านมาทำบุญที่วัดเลย พระอาจารย์จึงได้สั่งให้เขาไปหุงข้าวมาให้พระในวัดฉัน เขาจึงได้ไปหุงข้าวพร้อมทั้งหักไม้ในป่ามาเป็นไม้กวนข้าว เมื่อหุงเสร็จปรากฏว่าข้าวทั้งหมดในหม้อสุกกลายเป็นสีดำ พระอาจารย์ไม่พอใจ จึงสั่งให้เขากินคนเดียวให้หมด สีโคตรคนซื่อก็เลยกินข้าวหม้อนั้นจนหมดสิ้น แต่พอกินเข้าไปก็เกิดเรื่องประหลาดกับตนเอง นั่นคือตนเองรู้สึกเหมือนเกิดมีกำลังวังชามากราวกับช้างสาร ขณะสามารถหักไม้ต้นใหญ่ได้เป็นสองท่อนและเอาไม้ใหญ่มาทำเป็นตะบองอาวุธคู่กาย ซ้ำร่างกายยังแข็งแรงอยู่ยงคงกระพันไม่มีศัสตราวุธใดๆมาทำลายได้ เมื่อเป็นดังนั้นเรื่องราวความมหัศจรรย์ของเขาก็เป็นที่ร่ำลือไปทั่ว และเมื่อโตเป็นหนุ่มเขาจึงได้ร่ำลาพระอาจารย์ออกเดินทางไปแสวงโชคตามคำทำนายที่ว่าเมื่อโตขึ้นให้สีโคตรออกเดินทางไปทางเหนือและจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้าคนนายคนนั่นเอง เมื่อท้าวสีโคตรได้อาสาขับไล่ช้างมากมายมหาศาลเหล่านั้น จึงได้ทำการต่อสู้กับพญาช้างผู้เป็นจ่าฝูงอยู่ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน โดยอาศัยวิชาบังคับช้างที่เคยร่ำเรียนมา จึงร่ายมนต์สะกดช้างให้คลานเข้ามาคารวะตนเมื่อช้างหันหลังกลับก็จะตายในทันทีจึงสามารถเอาชนะพวกช้างได้ในที่สุด ทำให้เชื่อกันว่าใต้แม่น้ำโขงอดีตนั้นเต็มไปด้วยซากศพของช้างนับไม่ถ้วนนั่นเอง เมื่อปราบช้างได้สำเร็จพระเจ้ากรุงเวียงจันทร์จึงได้พระราชทานเจ้านางเขียวคอมเทวี พระราชธิดาองค์เดียวให้แก่ท้าวศรีโคตร และตั้งให้เป็นท้าวศรีโคตรพระตะบองเพชร แล้วสร้างเรือนหอปราสาทหินให้อยู่อย่างสุขสบาย โดยในใจลึกๆพระองค์ก็ไม่ได้ทรงพอพระทัยในราชบุตรเขยคนนี้เท่าใดนัก เนื่องจากท้าวศรีโคตรไม่ได้เป็นชายหนุ่มรูปงามตามที่คาดหวังไว้แต่อย่างใด ทั้งยังมีวิชาอาคมแก่กล้าจึงทรงเกรงว่าท้าวศรีโคตรจะมาเป็นเสี้ยนหนามแย่งชิงราชบัลลังก์ของพระองค์ในอนาคตนั่นเอง ฝ่ายนางเขียวคอมเทวีเมื่อพบกับท้าวศรีโคตรครั้งแรกเห็นว่าเป็นชายหนุ่มหน้าตาอัปลักษณ์ก็ไม่ได้รู้สึกรักใคร่ใดๆแต่ได้เกรงพระราชบิดาจะผิดคำพูดจึงตกลงแต่งงานกับท้าวศรีโคตรโดยมิได้โต้แย้ง แต่ต่อมาด้วยความดีและความซื่อของท้าวศรีโคตร ทำให้นางเขียวของเทวีรู้สึกสงสารและหลงรักผู้เป็นสามีในที่สุด ด้วยความที่พระเจ้าเวียงจันทร์เกรงว่าท้าวศรีโคตรจะแย่งชิงราชบัลลังก์จึงใช้อุบายต่างๆเพื่อที่จะกำจัดท้าวศรีโคตรแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะท้าวศรีโคตรนั้นฟันแทงไม่เข้า ทั้งยังอยู่ยงคงกระพันฆ่าไม่ตายนั่นเอง เมื่อเป็นดังนั้นพระเจ้าเวียงจันทร์จึงคิดอุบายขึ้นโดยหลอกถามจากพระธิดาของตนว่า ด้วยเหตุอีหยังน้อท้าวศรีโคตรเป็นคนเก่งและฆ่าบ่ตายนางเขียวของรู้ไม่ทันเล่ห์กลของพระราชบิดาจึงได้ลองถามท้าวศรีโคตรว่า เจ้าอ้ายเป็นคนเก่งไผ่ฆ่าก็บ่ตายน้องอยากรู้ว่าเจ้าอ้ายมีดีอันใดหนอ ท้าวศรีโคตรไม่รู้ถึงภัยอันจะเกิดกับตน ด้วยความรักเมียจึงเล่าเรื่องราวสมัยบวชเป็นสามเณรให้เมียฟังทั้งหมด เมียก็ถามต่อไปว่ามีทางใดบ่ที่ผู้อื่นสิฆ่าเจ้าอ้ายให้ตายได้ ท้าวศรีโคตรไม่คิดว่าเมียจะสามารถฆ่าตนได้ลงคอจึงตอบกลับไปว่า เข้าทางหูเก่าเท่านั้นก็ตายดอก ดังนั้นด้วยความซื่อของนางเขียวขอมจึงได้นำความไปเล่าให้พระราชบิดาฟังว่า จุดอ่อนของท้าวศรีโคตรนั้นก็คือรูทวารนั่นเอง เมื่อทราบดังนั้นพระเจ้าเวียงจันทร์จึงคิดหาอุบายที่จะฆ่าท้าวศรีโคตรทันที โดยเชิญท้าวศรีโคตรไปร่วมกินอาหารที่ท้องพระโรงและบริเวณใกล้ๆท้องพระโรงก็ได้ทำห้องบังคนหนัก หรือส้วมถ่ายเอาไว้ โดยได้วางยนต์หอกในส้วมถ่ายนั้นด้วยและพระเจ้าเวียงจันทร์ก็ยังรับสั่งให้แม่ครัวทำก้อยหอยผสมกับสลอดให้ท้าวศรีโคตรกินอีกด้วย พอเสวยไปสักระยะหนึ่งท้าวศรีโคตรรู้สึกปวดท้องหนัก จึงได้ขอพระราชทานอนุญาตพระเจ้าเวียงจันทร์ไปเข้าห้องบังคนหนัก เมื่อท้าวศรีโคตรเข้าห้องบังคนหนักยนต์หอกก็ทำงาน และแล่นทะลวงเข้าไปในรูทวารทันที ท้าวศรีโคตรแค้นใจมากเพราะคิดว่ามีรักวางแผนกับพ่อตาเพื่อทำร้ายตน และยังรู้สึกเจ็บปวดทรมานปานจะขาดใจตาย ได้แต่นึกถึงคำที่พระอาจารย์เคยเตือนไว้ว่าอย่าบอกความลับเรื่องจุดอ่อนของตนให้ใครรู้เป็นอันขาดแต่วันนี้ตนกลับมาเสียรู้ให้กับคนที่รักจนได้ เมื่อนางเขียวขอมได้ยินเสียงอึกระทึกจึงได้วิ่งเข้าไป และเห็นพระสวามีนอนดิ้นทุรนทุรายโดนหอกปักคาก้นอยู่ก็เสียใจเป็นอันมากได้แต่พร่ำบอกกับพระสวามีว่า ตนเองนั้นไม่ได้ตั้งใจและไม่เคยรู้มาก่อนว่าพระสวามีจะโดนลอบทำร้ายหมายเอาชีวิต ด้วยความเครียดแค้นท้าวศรีโคตรจึงได้อธิษฐานสาปแช่งเมืองเวียงจันทน์ไว้ว่า สาธุเด้อให้มันเป็นจังซีไปตลอดอวสาน พญาไดมาครองอย่าให้มันเจริญได้ ให้มันเลวและมันฆ่ากันตายเท่าซั่ว ให้มันห้างอยู่เรื่อยเจริญขึ้นชั่วคราว ความเจริญมีท่อสร้างปัดหูมีท่องูแลบลิ้นคราวน้อยให้ต่ำลง จนกว่าสิได้หินฟูงูใหญ่พาด ช้างเผือกและราซาเป็นธรรมิกราชจึงสิให้พ้นคำสาปนี้ ในใจท้าวศรีโคตรได้แต่คิดว่าคนเวียงจันทน์นั้นเป็นคนไม่มีสัจธรรมขนาดว่าตนเองมาช่วยปราบช้างเพื่อให้ชาวเมืองพ้นจากความเดือดร้อน ก็ยังหาวิธีกำจัดให้ตายได้ลงคอ จากนั้นท้าวศรีโคตรจึงพยายามหอกกลับบ้านเมืองของตน แต่ยังไม่ทันถึงที่หมายก็มาหมดแรงที่ริมแม่น้ำโขงเสียก่อน ก่อนสิ้นใจตาย จึงได้อธิษฐานขอให้ร่างของตนถูกน้ำพัดพาเกยตื้นที่ดินแดนศรีโคตรบูรณ์ในที่สุด หลังจากนั้นนางเขียวของเทวีรู้สึกเสียใจมากแต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรได้ จึงได้แต่ทำบุญด้วยการสร้างวัดในสถานที่ต่างๆเพื่อรำลึกและขออโหสิกรรมจากพระสวามี ทำให้ปัจจุบันในประเทศลาวมีวัดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตำนานท้าวศรีโคตรตะบองกับนางเขียวคอมเทวีมากมายหลายแห่งเลยทีเดียว ถึงแม้ว่านางเขียวคอมเทวีจะพยายามสร้างบุญเพื่อไถ่บาปต่อท้าวศรีโคตรสักเท่าใด แต่ต่อมาดินแดนล้านช้างเวียงจันทน์ก็ไม่เคยพบกับความเจริญรุ่งเรืองและความสงบสุขอีกเลย เรื่องราวนี้เป็นที่เล่าขานสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณหากใครเคยศึกษาประวัติศาสตร์ลาวก็จะพบว่านับตั้งแต่เจ้ามหาชีวิตลาวทรงย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางมาเป็นเวียงจันทน์ลาวก็ยิ่งเกิดการกุลียุคขึ้นเรื่อยๆตลอดมา ทั้งเกิดสงครามกลางเมืองเกิดการเผากรุงเวียงจันทน์ ทั้งยังเกิดการยึดอำนาจของราชวงศ์ เมื่อฝรั่งเศสเข้ามามีอำนาจเหนือดินแดนลาวฝรั่งเศสก็เปลี่ยนเวียงจันทน์ให้เป็นเมืองหลวงของลาวและมีความพยายามอย่างยิ่งที่จะย้ายพระราชวังหลวงจากหลวงพระบางมาไว้ที่เวียงจันทน์แต่ก็ได้รับการปฏิเสธจากราชสำนักมาโดยตลอด ครั้งหนึ่งที่คณะทหารอเมริกากราบทูลให้เจ้ามหาชีวิตสว่างวัฒนาทรงย้ายพระราชวังหลวงมาที่เวียงจันทน์ พระองค์ก็ทรงตรัสอย่างห้าวหาญว่า เหตุที่เราไม่ย้ายพระราชวังหลวงไปที่เวียงจันทน์นั้น ก็เพราะประชาชนของเราเชื่ออย่างนั้น อาจเนื่องที่ประชาชนชาวลาวส่วนใหญ่ยังเชื่อว่า เมืองเวียงจันทน์นั้นเป็นดินแดนแห่งคำสาปและความไม่มีศีลธรรม ประชาชนชาวหลวงพระบางจึงไม่อยากให้เจ้ามหาชีวิตสว่างวัฒนามาอยู่ที่เวียงจันทน์เพราะกลัวว่าจะเหมือนตำนานท้าวศรีโคตรตะบองนั่นเอง แม้ท้าวศรีโคตรตะบองจะสาปแช่งเวียงเอาไว้ แต่ด้วยใจที่รักเมียซึ่งมาจากเวียงจันทน์ก็ยังมีใจบอกวิธีแก้คำสาปเอาไว้อยู่มีว่า พี่ว่ามื้อใดมีพญาตาเดียว ไปยืนเถิงหมากหินกลางน้ำของมวลคำสาปเถิงผองกสิมลายสิ้น เถิงหมากหินกลางน้ำของก็คือบนก้อนหินกลางแม่น้ำโขง หลังจากพิธีเปิดสะพานไทยลาวมิตรภาพที่หนองคาย เมื่อหลายสิบปีก่อนประเทศลาวก็ค่อยๆเจริญขึ้นทีละนิดทีละนิด สะพานแห่งนี้ได้ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย มีทางรถสองช่องจราจร ทางเดินสองช่องทาง และทางรถไฟกว้าง หนึ่ง เมตร หนึ่ง ราง ใช้งบประมาณก่อสร้าง สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นเพียงตำนานและความเชื่อส่วนบุคคล ในปัจจุบันชาวลาวส่วนใหญ่ต่างเชื่อว่าเวียงจันทน์ได้พ้นจากคำสาปแล้ว เนื่องจากสิ่งที่ท้าวศรีโคตรตะบองได้เคยกล่าวไว้ว่า จะสามารถมาแก้คำสาปได้นั้น ได้ปรากฏมาแล้วจนหมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นหินฟูน้ำ งูใหญ่พาด ช้างเผือกหรือแม้กระทั่งพระราชาที่เป็นธรรมิกราช ก็ล้วนเคยไปปรากฏที่ประเทศลาวแล้วทั้งสิ้น ปัจจุบันประเทศลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นด้านการคมนาคม การขนส่งการลงทุน แต่ถึงแม้ประเทศลาวจะเจริญขึ้นมากเท่าใดแต่สิ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือ ชาวลาวส่วนใหญ่ยังคงดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม